การ Sporting นะฮะ ส่วนมากที่ของเราก็จะมีผ้าแขกเยอะถูกไหมผ้าแขกเยอะ แล้วก็ผ้าลุมลินิน น้ำยา Sporting พวกเราใช้จากตัวไหนครับยี่ห้ออะไรกันบ้าง ฮะ เยอะเยอะจำไม่ได้เลย เออแล้วแต่ว่าเราถนัดตัวไหนเราชำนาญตัวไหนถูกไหม นะครับส่วนมากใช้บริษัทอะไรของของอะไรแต่ผมว่าใช้อีคอแลบนะน้ำยา
ตอนนี้เขา
แต่ Sporting ผมใช้ของพีรพัฒน์นะ
เขาให้ใช้ Ecolab แล้ว
ใช้อีคอแลบหมดแล้วหมดเลยเหรอ ทั้งหมดเลย
ใช่
อ๋อ เหรอเออเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยอยู่อยู่ที่เก่าเนี่ยหัวหน้าใช้อีคอแลบ เป็นน้ำยาซักผ้า
ใช่
แต่ Sporting หัวหน้าใช้อีกบริษัทหนึ่งเขาอนุโลมให้
แล้วพอ กุ้ง
นะครับแต่ Sporting อ่ะที่ว่าสู้ของพีรพัฒน์ไม่ได้
ที่
ถูกไหมเพราะเราเราชินกับพีรพัฒน์ด้วยแล้วเราเคยทำของพีรพัฒน์แล้วมันก็หอมให้เราอยู่ถูกไหม
คือนี้เรา คือสถาบัน
เนาะเพราะฉะนั้นตัว Sporting นะฮะอันดับแรกเลยนะครับหนึ่งเราต้องรู้ที่มาของผ้าสกปรกเสียก่อนนะครับเฮ้ยอ่าเฮ้ยเฮ้ยโรงแรมนี้อ่าบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับด้านอาหารถ้าด้านอาหารจะเลอะอะไรครับ อาหารจะเลอะค่าพวกโปรตีนจากปลาครับอย่างที่โรงงานที่ผมอยู่ทุกวันเนี้ย เลอะส่วนมากเนี่ยมาวันละเจ็ดร้อยชุดเยอะไหมเจ็ดร้อยชุดเนี่ยเยอะมากเสื้อเจ็ดร้อยกางเกงเจ็ดร้อยวันละพันสี่ร้อยตัวสี่ร้อยชิ้นยังไม่รวมหมวก ยังไม่รวม แมสอีกนะวันหนึ่งเยอะมากเพราะฉะนั้น
ก็
ผ้าสปอร์ตเยอะจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าแหล่งที่มาเนี่ยมันคืออะไรอย่างหัวหน้ารู้แล้วให้มันเป็นโปรตีนเราก็ต้องใช้ น้ำยาที่เป็นเอนไซม์ไปย่อยสลาย
ตอนที่
ง่ายมากครับถ้าเป็นโปรตีนเฮ้ยเจอปุ๊บเอามาเอาเอนไซม์ไปหยอดหยอดไอ้พวกของอะไรนะ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ดีที่สุด ที่นี่ใช้ไฮโดรเจนไหม ใช่ไหมครับมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใช้ไหม ใช้ยังไง ไฮโดรเจนใช้ยังไงกัน เรา Sporting ใช้ไหม ไม่ได้ใช้เหรอเออไฮโดรเจนนะครับส่วนมากนะครับผ้าสกปรกที่เป็นสีเหลืองๆจากโปรตีนจากอะไรก็แล้วแต่เครื่องซักนะครับจำไว้เลย ใช้ไฮโดรเจนนะครับ ทาทาหรือพ่นเอาถ้าจะว่าผ้ามันหนักนะใช้ตัวเสริมด่างป้ายอีกนิดหนึ่งมันจะเกิดแล้วใช้น้ำร้อนมันจะเกิดฟองฟู่ฟู่ฟู่ทิ้งไว้สักสี่ห้านาที แล้วก็เอาไปโยนเข้าเครื่องซักได้เลยไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้แต่ว่าเราต้องซักภายในสองสามชั่วโมงนี้นะมันไม่กลับมานะครับแต่ถ้าเกิดผ้ามันเหลืองอย่างผ้าเหลืองพวกนี้ ผ้าเสื้ออย่างเงี้ยสีขาวพวกคุณใส่เนี่ยถ้ามันเหลืองเราซักไม่ออกนะครับใช้ต้มน้ำร้อนอุณหภูมิเจ็ดสิบแปดสิบองศานะครับใช้ตัวเสริมด่างใส่เข้าไปนะครับพอประมาณแล้วก็ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ใส่ไปนะครับแล้วก็แช่ไว้ค้างคืนหรือประมาณสักสองชั่วโมงอ่ะแล้วก็นำไปซักคราบเหลืองจะออกหมดครับ คราบ ไหมผมเคยนะผ้าไหมอะผ้าไหมที่เขาตกแต่งตามอย่างเงี้ย ตามอย่างเงี้ย แต่งแบบเงี้ยช่างเขาเอาไปเก็บไว้ตรงพื้นข้างล่างพื้นตรงพื้นอย่างเงี้ยเขาจะรีโนเวทกัน แล้ววันดีคืนดีวันนั้นอ่ะฝนตกลงมารั่วเต็มเลย แล้วน้ำก็ซึมใส่ผ้าไหม โอ้โหถ้า ถ้าซื้อใหม่นะ เออหลายหมื่นอ่ะผมช่างคงฝืนไม่อยู่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ผมก็ไปหาป๋าบุญฤทธิ์ป๋าเนี่ยผมมีปัญหาอย่างเงี้ยอย่างนี้เราจะทำยังไงดีรีบๆเอามาให้ป๋าดูหน่อยสิเดี๋ยวป๋าพอจะช่วยได้ไหมก็ขับรถมาหาแกทุกวันแหละก็นำผ้านั้นมา ผมก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวป๋าทำให้เล็กหรอกเดี๋ยววันพรุ่งนี้มารับแล้วกันแกก็เอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ผสมกับไอตัวผงด่างแล้วแกแช่ไว้แช่ค้างคืนแล้วแกก็เอาไปซักซักฟอกก่อนนะครับซักฟอกจัดพอออกมาก็ผึ่งไว้ไม่ต้องอบ แล้วแกก็รีด รีดโดยใช้ steam รีดนะครับรีดแบบเครื่องรีดที่มันเบาๆนะครับมันก็หายไปเกือบหมดหมายถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ว่ามันก็เกือบหมด นะครับเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยดีที่สุดเลย เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับใช้ได้ดีเพราะควรจะสั่งซื้อไว้นะครับโอเคเราต้องทราบแหล่งที่มาของค่าสกปรกก่อนนะครับนะครับว่าที่มาแต่ละแต่ละอย่างเนี่ยมาจากไหนเราจะได้หาอุปกรณ์วิ่งได้ถูกสองเริ่มจากน้ำยาที่เป็นฤทธิ์อ่อนนะครับอ่อนๆก่อน ถ้าไม่ออกค่อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับอย่าไปใช้น้ำยาที่เป็นฤทธิ์รุนแรงกรดรุนแรงด่างรุนแรงนะครับ อ่านะครับสามไม่ควรทำจนสิ่งสกปรกออกจนหมด ควรจะทำให้เจือจางแล้วค่อยนำไปซักตามกระบวนการ นะครับเพราะอะไรเพราะเพราะที่ทำเนี่ยจะทำแค่ให้มันจางจางจางเหลือน้อยที่สุดแล้วเราเอาไปซักใหม่ พอซักใหม่เนี่ยมันโดนขัดสี โดนขัดสีโดนน้ำยาเคมีกัดโดนความร้อนกัดนะครับสิ่งที่ออกเหลือนิดหน่อยมันก็จะหลุดออกไปเอง แต่ถ้าเกิดเราไปฝืนทำจนโอ้โหขูดขูดขูดนะลูกน้องผมมาเจอหลายคน แบบตั้งใจมากขูดให้จน เป็นร่องขูดขูดให้จนสีเนี่ยหลุดออกไปเลย นั่นคืออย่าทำอย่างนั้นนะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ สี่ควรทราบหรือศึกษาน้ำยาแต่ละชนิดให้มีความชำนาญก่อนที่จะใช้นะครับเพื่อป้องกันค่าเสียหาย อันนี้ทุกคนก็คงจะรู้ดีนะครับว่าแต่ละชนิดทำอะไรบ้างมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับโอเค อ่ะทีนี้ง่ายๆเลยนะครับที่เราใช้กันอยู่เป็น เป็นพื้นฐานเนาะใช่ไหมอย่างนี้ตาโก้จากคราบสกปรกต่างๆเช่นเหงื่อไฟ อันนี้หัวหน้าสมัยก่อนอยู่เซ็นทรัลก็ใช้อะไรครับแปรงคอแปรงแขนอ่านะครับเอาจุ่มใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นใส่ซิงไว้นะครับแล้วยกเสื้อขึ้นมาเอาชาโคหยอดแปรงแปรงแล้วก็โยนใส่ถังปุ๊บยกเสื้อขึ้นมาแปรงแปรงเพราะว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย เสื้อของแบงเก็ตเนี่ยวันหนึ่งร้อยกว่าตัวพนักงานเขาเยอะมากเลยนะครับเราต้องแป งคอก่อนถ้าไม่แปรงไม่ออกตรงนี้ เพ่งๆน่าสงสารทำงานเหมือนกรรมกรนะเขาทำงานหนัก แล้วเสื้อออกมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหเห็นแล้ว เยินทุกตัวเลยนะครับโอเคไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับตัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นพระเอกนะครับกำจัดคราบเหลืองได้นะครับคราบสกปรกได้ยิ่งโปรตีนยิ่งดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวสำคัญนะครับคุณจะมีติดยาสามัญประจำบ้านหรือยาสามัญประจำ laundry นะครับคราบสนิม อ่ะหัวหน้าอธิบายเมื่อกี้รูปภาพที่เสียหายนะครับเกิดจากอะไรที่กัดสนิม เกิดจากกัดสนิมแล้วไม่รีบล้างนะครับกัดสนิมก็เกิดจากน้ำกรดความดันน้ำกรดเข้มข้นทำให้เจือจางนะครับถ้าเราไม่รีบล้างมันก็จะกัดผ้าเสียหายหมดนะครับการเลือดการเลือด blood off เนี่ยเราเคยใช้อยู่ใช่ไหม ทำยังไงฮะที่นี่ทำยังไง ใช้ทำยังไงครับ แช่น้ำน้ำเย็นน้ำร้อน น้ำเย็น น้ำเย็นเลือดโดนน้ำร้อนได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรครับ โปรตีนครับ ฮะ เป็นโปรตีนถ้าเป็นโปรตีนมันจะทำให้แข็งตัวมันจะซึมเข้าเนื้อผ้าแล้วออกยากยิ่งเจอการรีดแล้วยิ่งออกยากนะครับแต่ถ้าเป็น blood off นะครับถ้าเจอ blood off เนี่ยเราแช่น้ำเย็นไว้เอาตัวเสริมด่างใส่นิดนึงแช่ค้างคืนเลยแล้ว blood off ใส่ไปนะครับค้างคืนเช้ามาก็ไม่ต้องไปแปรงนะครับก็จับลงเข้าเครื่องเลยเช้ามาออกหมดนะครับออกใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเลือดนะตัวนี้ก็ใช้ได้นะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับเอาไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย ทาทาลงไปแล้วเอาตัวเสริมด่างใส่ไปจะเป็นฟองฟู่ฟู่ฟู่นิ่งไว้ถ้าจะให้ดีก็ใช้แปรงขัดนิดนึงนิดนึงให้จางๆแล้วก็แล้วก็ใช้ไปซักนะครับอ่า ชาออฟพวกชากาแฟนี่เรา ชากาแฟตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้ตัวดีมากเลยตัวนี้ใช้ถึงบอกไงตัวนี้เป็นพระเอก ใช้ได้ครอบจักรวาลครับถ้าเป็นแปรงออฟก็ใช้แช่น้ำร้อนค้างคืนไว้หรือว่าสักสองสามชั่วโมงนะครับแล้วเอาน้ำไปซักก็จะออกของเราเยอะไหมที่นี่พวกกาแฟเยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเนาะเออก็ดีแล้วนะครับในทางที่โรงแรมจะมีห้องเยอะแขกเยอะกลัวกลัวจะเยอะนะครับเพราะผมเจอที่ห้องอาหารล็อบบี้ผมอะ coffee shop อะเต็มไปหมดเลยทุกวันเลยไม่กิน ต้องใช้ตรงนี้นะครับถ้าเป็นผ้าขาวอะเราใช้บีบขัดมันก็ออกนะครับแต่นี่ถ้าเป็นผ้าสีเนี่ยเราทำไม่ได้นะครับโอเค อ่ะ charcoal นะครับคุณสมบัตินะครับก็ใช้ขจัดคราบต่างๆและเหงื่อไคลคราบน้ำมันพวกรอยเปื้อนนะครับสิ่งสกปรก ที่ที่ใช้ก็หยดลงบนพื้นนะครับบนพื้นรอยเปื้อนแล้วก็ใช้แปรงถูเบาๆจนกว่ารอยเปื้อนจะจางหายไปจากนั้นก็นำไปซักนะครับ ควรควรใช้น้ำร้อนช่วยนะฮะจะทำให้รอยเปื้อนออกได้ง่าย ข้อควรระวังนะครับการถูแปรงผ้าควรถูอย่าให้ถูรุนแรงแต่ถูแบบซ้ำๆเหมือนที่เดิมเวลาถูนะครับปัดซ้ายปัดขวาเบาๆนะครับปัดซ้ายปัดขวาให้เส้นใยมันเปิด ให้เส้นใยมันเปิดขึ้นนะฮะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้เส้นใยเปิด แล้วการขัดถูคือการนำสิ่งสกปรกออกมานะครับน้ำร้อนจะทำให้เส้นใยเปิดจำไว้นะครับ นะครับนี่จะทำให้จางๆนะครับอย่าพอให้จางๆเท่านั้นแล้วก็ ถ้าทำมากก็จะชำรุดเกิดความเสียหายได้นะครับนี่สิ่งนะครับตัวนี้ระวังนี้จะใช้ทาตัวของได้นะครับ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ คุณสมบัติใช้ขจัดคราบเหลืองบนผ้านะครับให้นำส่วนของผ้าเปียกพอหมาดนะครับหลังจากนั้นก็ให้หยดน้ำยาลงบนรองคราบเหลืองนะครับแล้วใช้ตัวเสริมด่างด้วยเป็นตัวเร่งทิ้งไว้ประมาณสักห้าสิบนาที ใช้แปรงถูเบาๆแล้วนำไปล้างน้ำนะครับให้ครีมจะออกหมดเมื่อกี้หัวหน้าบอกว่าถ้าเอาไม่ล้างก็ได้แต่คุณต้องซักทันทีนะครับตัวตัวไฮโดรเจนนะครับไม่สำคัญครับโอเค อ่า Wash Off หรือคราบสนิมนะครับอันนี้หัวหน้าพูดไปแล้วนะครับขจัดคราบสนิมบนเนื้อผ้าแต่อย่าใช้บนผ้าสีกับผ้าสีนะครับมันกัดนะครับผ้าไหมไม่ได้เลยนะครับมันกัดทันทีนะครับตัวนี้เป็นด่างรุนแรงด้วยนะครับให้ระวังนะครับโอเคทราบเลยว่าพูดไปแล้ว อ่า Wash Off นะครับอันนี้ก็ใช้ขจัดคราบเลือดติดบนเนื้อผ้านะครับนำผ้าเปื้อนเลือดลงไปแช่ที่น้ำสะอาดนะครับห้ามใช้น้ำร้อนเด็ดขาดนะครับย้ำนะฮะห้ามใช้น้ำร้อนเพราะเลือดเป็นโปรตีนมันจะฝังไปในเนื้อผ้านะฮะใช้น้ำยา Wash Off เนี่ยป้ายลงบนผ้าเลยนะครับที่เปื้อน แล้วใช้น้ำยาโลตัสช่วยช่วยละเลงอีกทีหนึ่งนะครับจะทำให้คราบเลือดออกได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ผ้าที่ผ่านการซักอบรีดมาหรือมีเลือดที่แห้งแล้วให้นำน้ำยาผสมกับตัวเสริมน้ำยาซักผ้านะครับหรือผงซักฟอกแช่ทิ้งค้างคืนนะฮะถ้าเราผ่านการซักรีดมาแล้วคือมันฝังในตรงนี้นะเราต้องทิ้งไว้ก่อนค้างคืนก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปซักนะครับ คราบเลือดนะครับต้องใช้น้ำเย็นธรรมดานะครับเท่านั้นห้ามนำใช้น้ำร้อนไปเด็ดขาดเลยเพราะจะทำให้เลือดแข็งตัวแล้วก็เกาะบนเนื้อผ้าแน่นขึ้นนะครับโอเคครับผม